คะเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะทุกคนเข้าใจไหมคะเย้เริ่มทีม
คุยกับใครอ่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมทางบ้านแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามกีฬาสุพัชลาไสยนะคะ ตอนนี้สนามกีฬาของเรากว้างใหญ่มากเป็นการแข่งขันของสองทีมนะคะ GT ของอิหร่านและ GT ของไทยเราวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วข้ามโกลแล้วยังไม่มี
ไม่มี
วันนี้เราจะพาเชียร์ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมการต้อนรับ dealer จากอิหร่านนะคะ ของ GT ของเรากิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ รอบหน้าไปปีนผาสูงไหมคะ จะได้ adventure มากกว่านี้
What the you know
ทีมไทยแลนด์เหรอคะ อ๋อ We are the winner ไหมคะ today
Well, I've not played for 20 years, so <laughs> it's going to be a tough game.
คำแห้งฟังไม่ออกสักคำ
Are you playing too?
จุดเป้าหมายใช่ค่ะ แล้วก็เฮียต้องยิงลูกให้ดีนะคะเฮียสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้นะคะเฮียมาเลยนะคะมาเลยนะคะมาเลยนะคะทุกคนมาเลยนะคะเย้เริ่มทีม
คุยกับใครอ่ะ
มาปิ้งเป็นไง
อันนี้เพลงเชียร์เหรอ
ใช่เพลงเขามีประเทศเขามีเพลงประเทศเราก็มี
อ๋อ
มันบอมอกับไทย ไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับไทยแลนด์ 1-0ครับ
เป็นไงตรงนี้เป็นไง
ตอนนี้ขาวมากครับขาวมากเด่นๆเลยครับ ไปแล้วไปแล้วคมเหลือเกิน เขาคมเหลือเกินครับโอ้ยโอ้ยเบอร์11นั้นมันดีจริงๆครับคุณผู้ชมอ๋อ
อ๋อไม่ได้พูดถึงบอล
ก็กำลังทำได้ดีอยู่ครับแต่ยังไม่ดีพอครับ
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องแต่ว่าอุ้มรู้สึกว่าทีมเรานะคะ
คาดว่าครึ่งหลังเราทำได้ดีกว่านี้นะ
มาตินดีสุดค่ะ
ไอ้
ใช่ค่ะ
อะไรดี
ทีนี้เหรอ
อะไรดีอะไรดี
She says you are the best.
You are the best player. You are the best today.
ยิงได้2ประตูเก่งมากเลยค่ะมาตินเก่งมากๆค่ะอุ้มดูอยู่ใช่ค่ะ และไทยเราก็นำไป4-6ค่ะคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็เป็นไงบ้างคะกับกิจกรรม GT วันนี้
ผมว่าเป็นการสร้างเขาเรียกอะไรอะมิตรภาพเนาะที่ดีระหว่างตัวแทนอิหร่านกับเมืองไทย
ค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ GT ของเราใครที่อยากจะซื้อหายางนะคะรถยนต์
นะ
ทุกชนิดทุกรุ่นนะคะก็สามารถซื้อได้อย่างเช่นร้านเฮียติ้งค่ะอยู่ที่
สายบายพาส36 ตรงข้ามเกรทวอลมอเตอร์ห่างเซ็นทรัล5 กิโลเมตร
ถ้าใครยังไม่รู้ก็มาที่ระยองแล้วก็หาช้างตัวใหญ่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เส้นทางหลัก
ตลกให้มาตินดูอยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่มาตินทำกับเราได้ก็คือ